สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับนักกิจกรรมบำบัดชยามนกัญชนะ ประจำสหคลินิกพาร์กินสันการเดินและการทรงตัวนะคะ เห็นไหมคะ ข้างหน้านี้คืออะไร อันนี้เรียกว่า Putty Therapy ค่ะ ซึ่งอันนี้ไม่ใช่แป้งโดแต่อย่างใด ไม่ใช่ดินน้ำมันหรือไม่ใช่สลามนะคะ Putty Therapy ค่ะ เป็นอุปกรณ์ทางการแพทย์นะคะ ไว้ฝึกกำลังของกล้ามเนื้อมือกล้ามเนื้อนิ้วนะคะ ซึ่งแต่ละสีเนี่ยก็จะมีแรงต้านทานหรือ resistance ที่ต่างกันนะคะ อ่ะเดี๋ยวเอาให้ดูตัวอย่างเนาะเช่น สีแทนนะคะก็จะเป็นระดับ XX soft หรือนุ่มมากเลยนะคะ สีเหลืองคือ X soft นะคะ เป็นระดับค่อนข้างจะนุ่มนิดนึงเนาะแล้วก็เป็นสีแดงนะคะ จะเป็น soft คือระดับนุ่มนะคะ สีเขียวคือ medium นะคะ หรือว่าระดับปานกลาง สีฟ้าระดับ firm ก็คือมีความกระชับแข็งขึ้นมาหน่อย แล้วก็สีสุดท้ายจะเป็น black นะคะ สีดำคือ X firm เนาะจะแข็งมากค่ะ ซึ่งตัว Putty Therapy เนี่ยค่ะ ก็จะมีอ่ะเดี๋ยวทำให้ดูเนาะเป็นการดึง มีแรงต้านทานนะคะ เพิ่มแรงของมือของนิ้วเนาะอันนี้ก็อ่ะโอ้ยใช้แรงเยอะมากค่ะ อันนี้ก็คือฝึกการบีบนะคะ อาจจะเป็นหรือเป็นแรงบีบมือ คลายมือเนาะจับไม้กำบีบ คลายมือ หรือจะเป็นการเพิ่มแรงของนิ้วได้นะคะ ดึงยืดแต่ละนิ้วนะคะค่ะ อุปกรณ์พวกนี้นะคะ นักกิจกรรมบำบัดเนี่ยจะสามารถประเมินได้นะคะ ว่าคนไข้แต่ละคนเนี่ยควรจะมีความเหมาะสมในการใช้ Putty Therapy ระดับไหน โดยการทดสอบจากกำลังของกล้ามเนื้อมือและกล้ามเนื้อนิ้วนะคะ ซึ่งถ้าอยากจะศึกษาเพิ่มเติม หรือว่าอยากรู้ว่าพลังกล้ามเนื้อของมือของนิ้วเราเนี่ยมีความแข็งแรงมากน้อยแค่ไหน เหมาะสมกับการฝึกพวกอุปกรณ์อย่างเช่น Putty Therapy พวกนี้หรือไม่ หรือ Putty Therapy ระดับไหนฝึกกับตัวเองอะค่ะ แบบไหนดีกว่ากันก็อยากจะให้มาพบหรือสามารถมาตรวจประเมินกันได้ที่สหคลินิกพาร์กินสัน การเดินและการทรงตัวหรือ Parkinson Doctor นะคะ แล้วมาพบกันนะคะ ขอบคุณค่ะ